โอ้ย ตื่นเต้น เพิ่งเอาลงดินนะคะวันนี้ อันนี้คือลูกห่านจีนกับลูกห่านเอ็มเดนโทเล๊านะคะ ลูกห่านจีนเนี่ย1 เดือนละ <laughs> แต่ลูกห่านเอ็มเดนโทเล๊านี่ แค่ อาทิตย์เดียวเองค่ะ อยู่ในกรงไปก่อนนะเด็กๆ ทำไม ตื่นกรงใหม่ เดี๋ยว1 อาทิตย์ก็ตามพี่เขาทันละ ไอ้พวกนี้โตเร็วค่ะ อันนี้อากาศดี พามากินหญ้าหน่อย ให้มาอยู่ในเล้าละ จะได้มีที่ วิ่งเล่น